สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้มาอยู่กับแก้วสง่า กับรถสวยๆกับคันใหญ่ๆ PC 200 ครับ ขับโดยเสียบูม รถคันนี้จะอยู่โซนประโคนชัยนะ อันนี้มาหากินแถวโซนอำเภอบ้านกรวดครับ โอ้ฮีโน่คันนี้ สวยครับ กระบะ ใหญ่ มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยมีแต่รถใหม่ๆ นี่ครับอีกคันหนึ่งเขาใช้แต่ฮีโน่ น่าจะเป็นเครื่องใหญ่เครื่อง210ใส่เยอะครับทีมงานนี้ บอกว่ารถมีอยู่ประมาณ 6-7 คันครับ เดี๋ยวจะให้ดูทุกคันเลย บึกบึนครับ ดูแล้ว น่าจะออกมาจากสงวนศักดิ์หรือเปล่า ทรงแบบนี้ โอ้ อันนั้นมาแล้วครับร็อกกี้ก็มี อ่ะมาดูฮีโน่อีกคันหนึ่งครับแป๊บเดียวน่าจะได้เที่ยวกันครับ วันหนึ่งน่าจะไม่ต่ำกว่า20 กว่าเที่ยวนั่นแหละ ตักแป๊บเดียวเต็มเลยครับ โอ้ฟันจะหมดแล้วเสียบูม เราก็นานๆได้มีโอกาสมา เยี่ยมเยือนทีมงานแก้วสง่าครับ ดินค่อนข้างจะเปียกรถไถดันยากแน่นอนเลยเนี่ย อ่ะ อันนี้ รถคันนี้อยู่โซนอำเภอบ้านกรวดเอ๊ะส่วนมากเขามาจากสงวนศักดิ์ ดูลักษณะการ ดูเสาครับเหมือนกันหมดเลย อันนี้สวย ไฟเพียบเลย เอาไปหมดเลยครับทั้ง ตอไม้ทั้งรากไม้เอาไปหมดเลย ไม่ต้องรอครับ ตักทันอยู่แล้ว น่าจะวิ่งไกล ร็อกกี้195แรง ส่วนมากเป็นรถเท่าแก่ครับ4 คันมีแต่รถใหม่ๆอันนี้น่าจะใช่ นี่คันนี้ อีกคันหนึ่งครับรถเท่าแก่ ชอบแบบลายๆ อันนี้ขวัญกีฬาครับ เจอหลายทีมงานเหมือนกัน เจอกับทีมงานเสียทูลคันนี้แหละที่หัวหน้าโจ้ตักให้ ตักใส่ให้ <laughs> ตักได้อุ้มมากครับ อ่ะเต็มแล้วแป๊บเดียวเอง ถือว่าใส่ค่อนข้างจะโอเคครับ อันนี้รถเถ้าแก่เองเลย เถ้าแก่ แก้วสง่านี่แหละ ทีมงานเขา มีได้ออกรถคันใหม่ๆเลยครับ จ้างคนขับโอ้ยคันนี้คันชนหายไปไหนอ่ะโอ้ไฟเยอะแยะเลยครับ น่ะสวัสดีครับ <laughs> สติ๊กเกอร์เยอะแยะเลย โอ้ของใครบ้างก็ไม่รู้ เปิดไฟแวบๆ กระบะมาจากสงวนศักดิ์มีแต่ใหญ่ๆครับ คันนี้สวยมาก รถห้าง ไม่ใช่รถเสียนะรถออกจากห้าง น่าจะเอามาประกอบ น่าจะเอามาประกอบที่ไทย กระบะมันนะ สร้างที่ไทย <laughs> สร้างเองครับไม่ใช่สร้างที่ไทยสร้างที่ไทยนั่นแหละ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ส่วนมากมีแต่ฮีโน่ครับ อันนี้ก็อีกคันหนึ่ง เซบูมตักนิ่มเลยครับ เขาแก่น้อยเขาขับเอง ถ้ารถเถ้าแก่ขับเองส่วนมาก จะอยู่ได้นานครับ ทีมงานนี้ยังนานๆครับจะมาถ่ายทำให้ FC ได้ดูกัน เป็นทีมงานที่อลังการเหมือนกัน นี่ครับ ทักทาย คันนี้คันแรกเลยที่เสียบูมออกมา จากสงวนศักดิ์ส่วนมากเขานิยม ออกมาจากสงวนศักดิ์ครับ หัวลายลาย เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้างานครับ ว่าดินเปียกๆแบบนี้ใช้รถไถดันเป็นไงบ้าง โอ้ มีเด็กรถด้วยครับ ซื้อ M100 มาฝาก อันนี้ก็ฮีโน่อีกคัน ทักทายกันครับ รถใหญ่ๆ หกล้อจะอยู่แล้วก็ได้เที่ยว ใกล้จะหมดแล้วครับแป๊บเดียวเอง ออกเกียร์สองเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูฝั่งเขาขุดดีกว่า มาดูฝั่งนี้ด้วย เราจะดูหลายๆมุมหลายๆช็อต ส่วนมากจะใส่ประมาณ5ตัก 4-5 ตักครับ กับบุ้งกีใหญ่ๆ นะครับ มีน้ำออกด้วย โอ้ น่าจะเจอต่อ เป็นเหมือนดินสมองครับ ดินเลนดินตม ตรงนี้ต่อ ไม่เอาออกครับ เก็บไว้ก่อน หมดแล้วครับแป๊บเดียว ใช้เวลาไม่นานครับในการตัก เป็นน้ำซับแถวๆนี้นะ อ่ะคันนี้ มะน้ำรั่ว น่าจะแก้ไขได้แล้วครับ เป็นเดก้า อีซูเดก้าครับ ขากระจกก็ไปแปลงมาครับ เดี๋ยวมานับคันนี้ดูว่าเขาใส่กี่ตักครับ บุ้งกีใหญ่ๆ ตักแรกครับ นี่ตักที่สอง สามครับ โอ้สี่ตัก สบายสบายเลยครับสี่ตัก อันนี้จะเป็นตอใหญ่ตอไม้ครับ ไม่รู้เขาจะเอาออกหรือเปล่า ดินผสมโคลนครับ เอ้ามาแล้วอีกคัน โอ้สองคันเลย ฮิโน่ทั้งสองคันเลยครับ ห้าตักครับ เอาสี่ตัก มันหนึ่งวันต่อ น่าจะประมาณ150เที่ยวมั้งนี่100 กว่า100ขึ้นเลยครับ ถ้าตักแบบนี้ แป๊บเดียวเต็มครับ สี่ตักตักแบบอุ้มอุ้ม นะเต็มละ แป๊บเดียวเอง น่าจะมาเอาตอออกหรือเปล่า หรือยังไง ดินเริ่มสไลด์ลงแล้วครับ เอารากไม้ก็เอาไปเลยครับ <laughs> ไม่เลือก กระจายหมดครับ ถ้าเจอรถใหญ่ๆอย่างนี้ ไม่มีเหลือ แป๊บเดียวเองครับ เต็มละ อันนี้น่าจะไม่เอาออก อ่ะ คันนี้ได้ดูแล้วครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องหกล้อดั้ม Green ครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ